ก็สวัสดีผมวันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่ของเกาหลีนะผมวันนี้ก็จะมีเป็นเรื่องของจี้นะผมก็ ให้ทำการรวมจี้แล้วก็มีลูกบาศก์เป็นลายดอกไม้นี้ด้วยนะผมก็ ถ้าได้จี้เป็นรูปลายดอกไม้เนี่ยตามนี้เลยผมจะได้รางวัลตามนี้เลยผมที่เป็นช่องสีแดง มีตั้งแต่ดอกไม้สีขาวแล้วก็ดอกกุหลาบเอ๊ะเป็นดอกทิวลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจสีแดงก็เป็นแล้วก็เป็นดอกสีเหลืองนะผม ถ้าได้อันนี้อ่าสาม เป็นคลาส B สาม อย่างละสามนะผมจะได้ลูกบาศก์เพชรไปเลยนะผมถ้า สะสมได้ครบ เจ็ดอย่างละเจ็ดนะผมก็จะได้เครื่องรางอันนี้ก็ เอ่อสุ่มเลือกนะผมจะได้ว่าจะได้อะไรนะผม ถ้าได้ถึงสิบอันก็สุ่มเลือกว่าจะได้เป็นหีบนะผม แล้วมีรางวัลการเล่นเกมมีเป็นทัวร์เป็นลายแล้วก็เป็น triple นะผมเป็นหีบเครื่องรางนะผม อันนี้เป็นเรื่องของการอัพจี้นะผม ก็ อันนี้จะมีเป็นรางวัลให้นะก็ได้แค่หนึ่ง เล่นเล่นได้มาแค่หนึ่งแหละ นี้ก็เล่นไปนี้ได้ได้ลายกับ triple แล้วแต่ทัวร์ยังไม่ได้นะผมก็ อ่าเล่นอยู่แบบนี้วันนี้เล่นพื้นที่น้ำแข็งก็แพ้เยอะเหมือนกันไม่ไม่ใช่ว่าเล่นเก่งนะก็ มีแต่มีชนะอ่าเทพีมิวไปได้นะผมก็งงๆว่าชนะได้ไงก็เป็น triple ก็อืมงงๆใช่ไหมจริงๆเทพีมิวเก่งเก่งกว่านะแต่แต่เราชนะได้ก็งงๆนี้ก็เป็นเรื่องของไอ้ เดี๋ยวขอไปดูข้างในก่อนนะผมเรื่องของจี้นะผมไปดูที่ประกาศ จริงได้อ่านมาก่อนหน้านี้แล้วก็เห็นมีการอัพจี้นะผม กดทีละอันแล้วกันเดี๋ยวให้ดู อ่าอันนี้อันนี้ผม อ่ะอันนี้ผม อันนี้ผมยังไม่สุ่มนะเพราะว่าเพชรผมมีแค่สี่ร้อยไม่มันคงน้อยเกินไปสำหรับการสุ่มนะผมสำหรับที่เกาหลีนะผม เพราะว่าสุ่มได้แค่สี่ครั้งก็จี้คงหมดคงไม่สามารถจะหามาอัพอะไรได้ต่อนะ ก็ถ้าได้อ่าจี้ อ่า A เป็นรูปของ การ์ดตัวใหม่ของผมอันเนี้ยที่เป็นอันอันบนสุดของผมถ้าได้ ชุด A เอ่อแล้วก็อัพให้ถึงเลเวลเจ็ดแล้วมารวมกับ A อะไรก็ได้เลเวลเจ็ดก็จะได้เครื่องรางตั้งแต่ อุปกรณ์เครื่องเขียนคริสตัลนะผมแล้วก็เครื่องกำเนิดหลุมดำ S นะผมแล้วก็ นาฬิกา ซี โอ ระดับมือโปรนะผม แล้วก็ถ้าได้เป็นอ่าไอ้ถ้าสะสมไอ้ได้จี้ของนี่ก่อนได้จี้ของ อ่ามิลาใช่ไหมผมที่เป็นรูป A อัพให้ได้เลเวลเจ็ดบวกกับอ่าจี้เครื่องราง A เลเวลเจ็ดอะไรก็ได้จะได้ อ่ารับเครื่องรางที่เป็นกล่องบินรุ่นคริสตัล S บวกนะผมแล้วก็เป็นลูกข่าง หรือไม่ก็เป็นแผนที่นำทางผิดพลาดนะผมก็ แต่อันนี้เป็นการสุ่มที่จะได้นะไม่ใช่ว่าจะได้อันไหนแบบเราได้ไม่ได้คือสุ่มสุ่มเอานะผมเวลารวมแล้วเราก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แล้วอย่างอ่าอันล่างสุดจะเป็นไอ้ไหนนี่มาเป็นของโคลอี้นะผมก็เป็นจี้ของที่เป็นรูปของโคลอี้ อ่าสะสมให้ได้อ่าเลเวลเจ็ดรวมกับ A เลเวลเจ็ดอะไรก็ได้จะได้หมวก speed นะผม แล้วก็รถยนต์นี่ไว้ทำอะไรไม่แน่ใจนะผมยังไม่เคยเห็นเลยแล้วก็มีบัตรเชิญไม่คาดฝันรุ่นซุปเปอร์นะผมแล้วก็ถ้าได้อ่าจี้แสงสว่างแบบ อ่าแตกหัก แตกนะผมก็ทำให้เป็นเลเวลเจ็ดรวมกับจี้เลเวลเจ็ดก็ได้ได้จี้แห่งแสงสว่างแห่งเกียรติยศเลยนะผม อืม ก็ได้ประมาณนี้เนาะ หรือบางทีก็เป็นจี้ดับนี้ก็อัพก็ให้จี้อย่างนี้เหมือนกันก็เอาไป อ่าอะไรอะรวมกับ จี้ที่เป็น S บวกก็จะได้เอ่อคุณสมบัติที่ดีขึ้นดีขึ้นนะผมที่เขามีกำหนดให้ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะผม ถ้าได้ จี S นี่ได้ไปเลยนะครับร้อยเพชรถ้าได้เอ่อ ทำเป็น S บวกได้เพิ่มอีกสองร้อยเพชรนะผมก็ประมาณนี้นะผม ถ้าอัพ G A level เจ็ด อ่าเต็มก็จะได้รับแสงสว่าง A เพิ่มนะผม A บวกก็ได้เพิ่มถ้าเป็น S ก็ได้ S เพิ่มขึ้นเหมือนกันเป็นแสงสว่างกันนะผม อืมก็มีประมาณนี้นะผมผมยังทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าเพชรผมมีแค่สี่ร้อยหกสิบนี่ไม่พอนะผม ก็เดี๋ยวก็ค่อยอ่าอัพกันไปเรื่อยๆก่อน คือการจะใช้ที่เกาหลีนี่เรียกว่ามันไม่เหมือนที่เมืองไทยนี่เขาจะมีการลดราคาห้าสิบเนอะแรงพอได้แต่อย่างนี้ถ้าเราสุ่มไปเนี่ยอย่างเงี้ยร้อยหนึ่งปุ๊บนะผมสี่ครั้งหมดเลยแล้วเราไม่มีจี้เพิ่มเราเราแบบเงินเราก็ไม่พอด้วยแล้วก็ คงไม่ค่อยดีอ่ะ ผมว่าก็ให้เก็บไปเรื่อยๆดีกว่าเดี๋ยวรอสักวันหนึ่งให้ได้เป็นหมื่นๆเพชรอ่ะแล้วก็เงินเป็นล้านๆอ่ะอันนั้นอ่ะ เออโอเคนะจะอาจจะกลับมาสุ่มใหม่ครั้งนึงก็ได้ผมเมื่อถึงตอนนั้นจริงถ้ามีเทศกาลกำลังก็สามารถอ่ามาสุ่มได้นะผม ตอนนี้ผมก็เล่นๆไปก่อนก็เล่นอยู่ประมาณสามวันเดี๋ยวก็คงหยุดละเพราะว่า กลับมาเอาเพชรสี่ร้อยเมตรเฉยๆตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาแล้วล่ะก็ จากรางวัลได้เป็นมีลาดกับ อ่าอันนี้ผมมีลาด หนึ่งหนึ่งการ์ดนะผมแล้วก็ อ่าอันนี้อ่าลูซี่นะผมหนึ่งการ์ดสองร้อยกับหนึ่งร้อยเพชรเป็นสามร้อยเพชรเอามาคืนได้เป็นสี่ร้อยหกสิบเพชร อ่าไม่รู้เท่าของเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวคืนนี้ก็คง ได้อีกหนึ่งหนึ่งร้อยหรือสองร้อยเพชรไม่แน่ใจนะก็แจกอยู่ประมาณสามวันก็ เดี๋ยวค่อยอัพกันไปนะผมตอนนี้ อยากจะอัพอ่า อ่าเลขานุการฮารุนะไปก่อนผมก็ ยังไม่อยากจะอัพตัวอื่นก็อัพนี้ไปก่อน คือต้องการให้เต็มทีละตัวทีละตัวนะผมก็ ให้เป็นไปเรื่อยๆในลักษณะแบบนี้นะผม อันนี้อ่าก็อยู่ประมาณนี้นะผม จริงก็ตัวเด็กก็อยากจะอัพให้มันเป็นให้มันเต็มนะจะได้มาอัพตรงนี้แล้วได้เป็น S บวกเพิ่มอะไรก็จะเอามาเล่นในโหมดล่าสมบัติได้ดีขึ้นด้วยนะก็จะได้ อันนี้ผมก็ จริงก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะนี้ก็เล่นนะ อันนี้เล่นอยู่ระดับกลางนะระดับยากนี่ยังไม่สามารถเล่นได้เพราะลูกเต๋าน้อยนี้ก็ขายลูกเต๋าไปด้วยแหละก็ เพื่อที่จะเอาไปอัปเกรดนะก็ ตอนนี้จะเหลือลูกเต๋าอยู่แค่สองลูกที่ใช้อยู่นะผม เป็นลูกเต๋าดอกไม้ไฟกับ อ่า ลูกเต๋าเจ้าชายกบนะผมเอามาอันนี้ เล่นโหมดล่าสมบัติไปก่อนสองลูก เดี๋ยวถ้ามีเพชรพอก็อาจจะซื้อเพิ่มได้ถ้ามีเงินมากพอก็จะซื้อกลับมานะผม หรือไม่ถ้ามีตัวใหม่เลยก็ก็จะซื้อผมจริงผมก็ชอบไอ้นี้เนี่ยมังกรเพลิง เพราะว่าการฟอยค่อนข้างจะเรียกว่าสีสันสวยงามอ่ะ แต่นี่มันหมด หมดอะไรอ่ะ หมดความทันสมัยของของของลูกเต๋าแล้วมันคือการเล่นก็คงจะไม่ดีเท่ากับลูกเต๋าใหม่นะผม ลูกเต๋าใหม่มันจะเล่นได้ดีกว่า อย่างของ วี ไอ พี นี่ก็มีนะแต่ผมซื้อไม่ได้หรอกเพราะว่าผมไม่ใช่ วี ไอ พี อันนี้เป็นลูกเต๋าดอกไม้ ค่อนข้างจะไพเราะเพราะพริ้งนะผม อืม ส่วนราคานี่อยู่ที่ประมาณหกร้อยสี่สิบเพชรนะผมค่อนข้างจะเรียกว่าแพงแต่มี item ให้ใช้เพิ่มไอ item คุกกี้เพิ่มอีกสองนะผมถือว่าดีมากถ้าได้ เครื่องรางที่มีการเพิ่มลูกเต๋าได้ไอ้แกเอ้ย เครื่องรางที่มีอ่าการการใช้คู่คี่เพิ่มได้ถือว่าถือว่าใช้ได้นะผม ก็โอเคสำหรับนี้ก็ขอนำเสนออีเวนต์ของเกาหลี ในสัปดาห์นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็ถ้าเดี๋ยว อาจจะเล่นอยู่ประมาณสามวันก็คงเดี๋ยวคงก็หยุดไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเพชรใหม่เหมือนเดิมก็ ประมาณคือทำอย่างนี้เรื่อยๆแหละเพราะว่า อยู่ที่นี่หาเพชรไม่ค่อยเก่งหาเงินไม่ค่อยได้นะ ไอ้เงินพอจะหาได้อยู่แต่เพชรไม่ค่อยเก่งนะผมต้องใช้วิธีแบบนี้ถึงจะได้ได้เพชรกลับมาเยอะๆนะผม ก็โอเคนะผมขอบคุณมากครับติดตามรับชมสวัสดีครับ